กันที่หมอหนูอ่ะคุณอนุทินชาญวีรกูล
นะ เอาหมอหนูแล้ว เจ้ากระทรวงเจ้ากระทรวง
หมอหนูคุณอนุทินก็วอนให้ประชาชนเข้าใจหน่อย
ค่ะ
วัคซีนมันทยอยมา
ถูกต้อง
เอาละครับข้อความแรกประโยคแรกจากปากของคุณอนุทิน เมื่อวานนะครับ
ใช่ค่ะหกมิถุนายน
คุณ คุณอนุทินบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็อย่างที่เราสะท้อนไปหมดแล้วนะ
ค่ะ
คือหน่วยบริการเร่งฉีดฟังให้ดีนะ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือหน่วยบริการเร่งฉีดให้เร็วจนไม่สอดคล้องกับจำนวนที่ได้รับ เมื่อหมดก็ต้องรอล็อตใหม่เข้ามา นับเป็นความหวังดีซึ่งก็เป็นธรรมชาติของวัคซีนที่จะทยอยมาก็ต้องจัดสรรให้ดีมิเช่นนั้นก็จะหมดก่อนที่ล็อตต่อไปจะลงมาถึง โอเคนี่ก็คือคุณหมอคุณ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 อนุทินนะ
อ่ะคำอธิบายของท่านรัฐมนตรีนะคะ สาธารณสุขค่ะ
ก็ เอาละครับอีกหนึ่งย่อหน้าจากปากของคุณอนุทินนะ
กล่าวว่า
กล่าวว่า
บางคนก็ได้ฉีดช้า บางคนก็ได้ฉีดเร็ว เพราะวัคซีนจะเข้ามาเป็นล็อตๆ ไม่ได้เข้ามารวดเดียวหมด จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะให้บริการเสร็จภายในหนึ่งเดือน ตรงนี้ต้องขอให้ประชาชนเข้าใจความเป็นจริง ลงชื่ออนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและก็รมวสาธารณสุข หก มิยอ หกสี่
ด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพ กับเรียนจากหัวใจในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็แล้วกัน แยกเป็นสองประเด็นประเด็นหลักการกับประเด็นวิธีการ
ค่ะ
หลักการ
เข้าใจ
หลักการปรับแผนการจัดสรรวัคซีน ในช่วงเจ็ดวันสุดท้ายการตัดสินใจสุดท้ายที่เกิดขึ้นในช่วงเจ็ดวันสุดท้าย เราคิดว่ามันมีเหตุผลที่อธิบายได้
เข้าใจได้
ฟังกันอีกทีนะพ่อแม่พี่น้องใจเย็นๆอย่าเพิ่งโกรธ
อืม
วัคซีนมีจำกัด
ค่ะ
อย่างไรมันก็ไม่พอ
ค่ะ
เมื่อไม่พอในสถานการณ์ที่วัคซีนไม่พอมันต้องเลือกฉีดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องเขาใช้การบริหารจัดการ
โอเค โอเคแต่คราวนี้ ศูนย์กลางการระบาดของโรคเนี่ยมันอยู่ที่กรุงเทพปริมณฑล
ค่ะ และบางจังหวัด
ขณะนี้มันเอาไม่อยู่ ขณะนี้ มันเร่งตัวมันเองทุกวัน
ใช่ จำนวนผู้ติดเชื้อเยอะทุกวัน
ขณะเดียวกัน มีการส่งออกเชื้อจากศูนย์กลางการระบาดกรุงเทพปริมณฑลไปยังจังหวัดต่างๆเต็มไปหมดเลย
ไปทุกจังหวัดเลยอะ
แคมป์หลักสี่ไปโผล่ที่อุดร
ค่ะ กาฬสินธุ์ก็มี
คนทำงานคนทำงานแถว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 หลักสี่
แถวค้อมเพชรบุรีอ่ะ
ก็ไปโผล่ที่เอ่อโอ๊ยหลายจังหวัดเลย
เขาไปหมด
ดังนี้เป็นต้นดังนี้เป็นต้น คำถามก็คือในสถานการณ์ที่วัคซีนจำกัดต้องเลือก ต้องเลือกฉีดปูพรมอัดกรุงเทพปริมณฑลให้อยู่
เบรกเชื้อก่อนคุมเชื้อให้อยู่ก่อนในพื้นที่ที่จะแพร่กระจายเชื้อ
ต้องเอาให้อยู่ จังหวัดไหนที่พอ ที่พอไหวที่พอรับได้ ก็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 มีผู้ติดเชื้อหลักสิบหลักหลักร้อยแล้วก็ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวันเป็นศูนย์มาตั้งหลายวันแล้ว
ค่ะ ก็อาจจะ
คิวสอง ได้ไหม
อืม
คิว สอง ได้ไหมผมคิดว่าโดยหลักการถูกต้องแต่ผมติ่งเรื่องวิธีการ เมื่อมีการปรับ คุณก็ต้องมีความกล้าหาญทางการเมืองพอที่จะตั้งโต๊ะแถลงจากส่วนกลาง
อธิบายเลยให้คนทั้งประเทศ
อธิบายไปเลย อย่าโยนให้โรงพยาบาลในพื้นที่อย่าให้คนที่เป็นผู้ปฏิบัติ คนที่อยู่หน้างานต้องรับหน้าเสืออย่างหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยได้มาสิบโดส
โอ้โหนี่ถ้าฉีดนี่หน้างานนี่แย่แน่
ถ้าคุณขืนฝืนฉีดเนี่ยคนตั้งแต่คนที่สิบเอ็ดที่มารอเป็นร้อยเป็นพันเขาจะด่าแม่เอาและและก็สงสัยด้วยว่าไอ้สิบคนแรกที่ได้ฉีดเนี่ย
คือคนมา เป็นใคร
เป็นใครวะ
พรรคพวกอะไรยังไงหรือเปล่าโอ้ต้องมีคำถามเยอะอะ
ถูกไหมก็ต้องเข้าใจ
เพราะมารออย่างต่ำคุณดนัยก็ต้องมีเป็นร้อยเนอะ
คือ คือคือผมว่านะ ประกาศไปเลยแถลงจากศูนย์กลางให้คนทั้งประเทศได้เข้าใจว่ามีปัญหาอะไรและทำไมจึงต้องทำอย่างนี้
เพราะว่าวัคซีนตอนนี้ต้องบอกนะเป็นวาระแห่งชาติ
บริหารวิกฤตบริหารบนความจริง
และบอกความจริง
บริหารวิกฤตต้องบริหารโดยการบอกความจริงประชาชนนะเข้าใจอาจจะมีบางส่วนที่
ไม่พึงใจบ้าง
ไม่พึงจะเอากฎมันต้องรับสภาพ
ใช่แต่ถ้ารัฐบาลอธิบายแบบแบบเป็นเหตุเป็นผลว่าจำเป็นตรงนี้แหละมันจะได้เบรกเชื้อหยุดเชื้อได้และเชื่อคนเข้าใจได้
ที่สำคัญที่สุดนะอย่าโยนภาระในการ อธิบายความให้กับคนภาคสนาม
จังหวัด จังหวัด
สงสารสงสารคุณหมอต่างจังหวัด
อ่ารับทราบรับทราบเดี๋ยวรอดูส่วนกลางและการอธิบายมานะคะพร้อมรับฟังค่ะ
นะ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  นะครับนะครับ ทีมมอนิเตอร์ของทำเนียบของกระทรวงของภาคการเมืองรับทราบตามนี้
ค่ะ
ฟังพวกเราทุกคำนะ
อืมช่วยกัน
พวกเราไม่ใช่ปฏิปักษ์
ช่วยกัน
พวกเราไม่ได้โจมตี
ค่ะ
พวกเราสะท้อนปัญหาหน้างาน
ค่ะ
เอาข้อเท็จจริงที่จริงๆจากภาคสนามมาเรียงบนโต๊ะให้ท่านๆทั้งหลาย ผู้มีฤทธิ์ผู้มีบุญญาธิการทั้งหลายมีข้อมูลจากหน้างานประกอบการตัดสินใจแต่ที่สำคัญที่สุดก็กล้าหน่อย ก็กล้าหน่อยคุณสาธิตก็พูดความจริงแค่ครึ่งเดียว ไม่ไม่ได้บอกกับชาวบ้านเรื่องปรับแผนการฉีดปรับแผนการจัดสรร
อืม อืม อืม
นะ
อ่ะ
ผมจะยุให้คุณอนุทินก็กล้า สวมวิญญาณแลมโบ้
แลมโบ้เลยเหรอ
สวมวิญญาณแลมโบ้
อ่ะ
อ่ะนะนะตั้งโต๊ะ
รอดูรอติดตามแล้วกัน
พูดความจริงกันไปเลยมันจะได้จบม้วนเดียวจบ
เพราะมันหลีกไม่พ้นละหลังวันที่แปดเนี่ยหลายพื้นที่ไม่มีวัคซีนฉีดแน่นอนโดยเฉพาะแอสตราเซเนกา
พักสักครู่พัก